ข่าวใหญ่สำหรับวงการสาธารณสุข สปสช.ได้ทำการโอนเงินคืนให้กับโรงพยาบาลกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย แห่งทั่วประเทศ รวมเป็นเงินกว่า สี่พันเก้าร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท หลังจากที่ถูกหักเนื่องจากการ รีรัน ซึ่งเป็นประเด็นร้อนแรงในแวดวงการแพทย์ เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สปสช.ได้ประกาศข่าวดีนี้ โดยเงินจำนวนมหาศาลนี้ถูกโอนคืนให้กับโรงพยาบาลต่างๆ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาการคืนเงินครั้งนี้เป็นผลสืบเนื่องมาจากการยกเลิกการ รีรันในรอบบริการผู้ป่วยในตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งหมายความว่าโรงพยาบาลจะได้รับเงินคืนตามจำนวนที่เคยถูกหักไป แล้ว รีรัน คืออะไร เพื่อให้เข้าใจง่ายๆ รีรัน คือกระบวนการที่สปสช.ทบทวนและปรับปรุงการจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลย้อนหลัง ซึ่งอาจส่งผลให้โรงพยาบาลได้รับเงินน้อยลงกว่าที่ควรจะเป็น เงินจำนวนมหาศาลนี้ถูกจัดสรรอย่างไร โรงพยาบาลรัฐในสังกัดสปกระทรวงสาธารณสุข แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด แห่งเศร้า ได้รับเงินรวม สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท โรงพยาบาลรัฐนอกสังกัดสปกระทรวงสาธารณสุข ห้าสิบเจ็ด แห่งเศร้า ได้รับเงินรวม หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท โรงพยาบาลรัฐนอกกระทรวงสาธารณสุข เก้าสิบหก แห่งเศร้า ได้รับเงินรวม สามร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท โรงพยาบาลรัฐนอกกระทรวงสาธารณสุข องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สาม แห่งเศร้า ได้รับเงินรวม หนึ่งจุดเก้าหก ล้านบาท โรงพยาบาลรัฐพิเศษ สี่ แห่งเศร้าได้รับเงินรวม สี่สิบเก้า ล้านบาท โรงพยาบาลเอกชน หกสิบแปด แห่งเศร้า ได้รับเงินรวม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท แต่เรื่องนี้มีประเด็นที่น่าสนใจ ก่อนหน้านี้กลุ่มองค์กรแพทย์ได้ยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเพื่อสะท้อนปัญหาเกี่ยวกับการบริหารงบประมาณกองทุนบัตรทองโดยหนึ่งในข้อเรียกร้องคือให้ยกเลิกการรีรัน เนื่องจากส่งผลกระทบต่อการเงินของโรงพยาบาลหลายแห่ง แล้วผลกระทบจากการรีรันคืออะไร การรีรันทำให้ค่าใช้จ่ายในการรักษาผู้ป่วยในลดลงอย่างมากบางโรงพยาบาลได้รับเงินเพียง เจ็ดพัน บาทต่อหนึ่งน้ำหนักสัมผัสจากเดิมที่กำหนดไว้ แปดพันสามร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งส่งผลให้โรงพยาบาลต้องเผชิญกับปัญหาทางการเงิน คำถามชวนคิด การคืนเงินครั้งนี้จะช่วยแก้ไขปัญหาทางการเงินของโรงพยาบาลได้จริงหรือไม่ และท่านคิดอย่างไรกับระบบการรีรันในการจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาล มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย